สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะโบจะไป Shopping ค่ะ ก็กะจะพาทุกคนไปด้วยกันนะคะ ไป test น้ำหอมกันค่ะ ว่าช่วงนี้มีอะไรใหม่ๆมาบ้างแล้วนะคะ ก็ไม่เคยทำ vlog มาก่อนเลยนะคะ ทุกคน หวังว่าทุกคนจะสนุกนะคะ ถือว่าดูเพลินๆเนาะ ดูน้ำหอมไปเรื่อยๆกับโบนะคะ คลิปนี้ก็มีแบบไปคนเดียวไป test คนเดียวด้วย แล้วก็มีนัดเพื่อนร่วมคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าโบจะได้อะไรติดไม้ติดมือสำหรับการ Shopping บ้างนะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ตั้งใจจะมาดูเรื่อยๆนะคะ ใจก็คือแบบว่าอยากจะ มาดู Gucci ค่ะ ตัวคอลเลคชันใหม่อะค่ะ ที่เป็นขวดดอกไม้อะค่ะ สวยดี ขวดนำมาเลย marketing มาก่อน <laughs> เป็นท่าการตลาดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เจอแล้วนะคะ Gucci ค่ะ นี่นะคะ ขวดสวยมากค่ะ ตัวไหน หอมค่ะ ต้องถามอย่างนี้เลยไม่รู้
ตัวนี้จะเป็นกลิ่นแนวนิโรลิอะค่ะใช่
ขอ test ตรงกระดาษก่อนแล้วกันค่ะ เอ๊ะนี้มันเป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดถูกไหมคะ ที่ต่างไปจากตัวลา
อ่า
ยตรงฝั่งโน้น
คือตัวนี้มันจะเป็นคอลเลกชันที่แยกออกมาจากตัวนี้อีกทีอะค่ะ
หรือว่ายังไง
ก็คือตรงนี้จะเป็นในไลน์ของ Luxury อะค่ะทั้งดีไซน์ขวดแล้วก็กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีความเป็นเอกลักษณ์
อืม อืม
ใช่
โอเค อันนี้คือเนโรลิชัดเจนเลยนะคะ ก็คือเนโรลิค่ะ
ใช่ค่ะคือจะเป็นขวดตัวนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ กลิ่นหอมอยู่ค่ะ ไม่ได้เลี่ยนมาก
นี้ค่ะเป็นตัวใหม่
อืม ชื่ออะไรนะคะอันนี้
ตัวนี้ชื่อว่า
ยังหอมอยู่
Tear from the Moon
Tears from the Moon โอ้โหชื่อ นี่ถ้าดูชื่ออย่างเดียว ไม่สามารถนึกได้ว่าเป็นกลิ่นแบบไหน แต่นี่คือสดชื่นดีนะคะ
จะเป็นกลิ่น floral ค่ะเป็นกลิ่นดอกไม้หมดเลย
อืม เดี๋ยวขอดูขวดหน่อยได้ไหมคะ ต้องเป็นแมงปอเหรอคะ
ค่ะเป็นแมงปอ
แมงปอ เป็นตัวล่าสุดเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นตัวใหม่
ตัวนี้ อ๋อเดี๋ยวนะ ได้กลิ่น peony นะคะ ใช่ไหม
ค่ะมี peony
Peony แบบ peony แบบไม่ฉุนอะ peony แบบสว่างๆนะ อ่ะ เสร็จแล้วมีตัวไหนอีกบ้างคะ
แล้วก็ จะมีตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น floral เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นลีลาวดี เพราะฉะนั้นกลิ่นก็จะออกเป็นแนวหวานๆหน่อย
โอเค ได้ลีลาวดีค่ะ ยังไม่สเปรย์ที่ผิวเนาะ เราจะ test ไปที่กระดาษก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเลือก ลีลาวดีเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ไม่ไทยมาก แต่รู้สึกว่ามันจะ เข้ม เข้มเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
สีชมพูนะ เป็นตรา เป็นโลโก้เหรออ๋อ
ก็คือจะเป็นดอกลีลาวดีอะค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวขอเลือกจากชื่อ <laughs> ขอเลือกจากชื่อก่อนนะ ตัวนี้ขวดนี้คืออะไรคะ ขวดใหญ่
ตัวนี้พวกขวดใหญ่ตัวนี้จะเป็นพวก Eau de Toilette ค่ะ ตัวนี้มีค่ะตัวกระรอก
ถ้าดูจากชื่อ Song for the Rose โอ้ ถ้าเราดูจากชื่อนี่เราต้อง จินตนาการ <laughs> งั้นตอนนี้ขออนุญาตเป็น Winter นะคะ Winter Spring อันนี้ไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มี
แต่ test ได้ใช่ไหมคะโอเค
ได้ เออค่ะสัญลักษณ์
The Eye of Tiger โอ้ อันนี้กลิ่นเสือนะคะ กลิ่น tiger ก็จะเน้นความ ขลังไหม ถ้าจากชื่อจะนึกว่ามันจะขลัง โอ้ <laughs> ใช่ใช่โบชอบสีดำมากกว่า ถ้าขวดสีดำจะหอมกว่า นุ่มกว่า สุดค่ะ สำหรับผู้ชายล่ะ Tear of Iris นะคะ แล้วก็ The Last Day of Summer โอเค เนี่ยค่ะ กลิ่นนี้
ค่ะ อันนี้กลิ่นแรกนะคะ ตัวกระรอก
อันนี้เป็นกระรอก อุ้ยนี่ก็หอม
ใช่ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นดอกมิโมซา
มิโมซา
ค่ะ
งั้นขอตัวนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
Last Day of Summer วันสุดท้ายของฤดูร้อนนะคะ <laughs> ก่อนจะไปฤดูหนาวใช่ไหม อันนี้คือ Last Day of Summer ไม่เข้าทางรู้สึกว่า ไม้ไม้ กำยาง ใช้เมืองหนาวค่ะ อันนี้คือไม่น่าจะได้นะคะ โอเค งั้นขออนุญาตสเปรย์ลงผิวได้ไหมคะ ตัวที่น่าสนใจก็คือ ตัว Winter นะคะ กับตัว Tears from the Moon เดี๋ยวลงที่ผิว
นะคะก็คือ รับแมลงปอ
แมลงปอนะคะ แมลงปอ คือกระรอกนะคะ เราจะต้องจำได้ กระรอกก็หอม เขียวนิดๆ นุ่มๆ แต่ถ้าถามหาความสดชื่นเทียชนะเลิศค่ะ เทียค่ะ เทียหอมสุด ติดนานไหมคะ
ตัวนี้เป็น Eau de Parfum ค่ะ กลิ่นก็จะอยู่ประมาณ 6 ชั่วโมง ถึง 8ค่ะ
ได้อยู่นะ สดชื่นดีค่ะ แล้วก็หวานด้วย แต่มิโมซ่านี่เขาจะนุ่มๆ
สไตล์ดอกมิโมซาคือจะเป็นดอกไม้ที่ให้ความสดชื่นหอมแบบสดชื่นจะไม่ได้หวานนะคะ เป็นแนวนั้น
ค่อยๆนุ่มค่ะ
ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ winter ค่ะให้ความเป็น winter
แป้งๆ โอเคค่ะ ได้โบขอตัดสินใจเลือกเป็นแมลงปอนะคะ นะคะ มีเพื่อนร่วมเดินทางมาด้วยนี่น้องออยนะคะ <laughs> ผู้รักน้ำหอมเหมือนกันคุยกันรู้เรื่อง <laughs> อันนี้นะคะ Atelier Cologne ก็น่าสนใจมากเลยค่ะ ขอ test ตัว Bois de Boulogne ค่ะ แล้วก็เบอร์กามอตค่ะ
ได้ค่ะ
สดชื่นมากเลยค่ะ มีเนโรลิ แล้วก็มีไม้ไม้ ไม่หวานมาก แต่กลิ่นไม้ก็นำเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะตัวนี้จะกลิ่นไม้นำ
กลิ่นไม้นำ แต่ก็มีเนโรลิอยู่ในกลิ่น อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะคะ อันนี้วางไว้ก่อน อันนี้คือตัวเบอร์กามอตโซเรลนะคะ
เบอร์กามอตค่ะ
เปรี้ยวชัดเลยค่ะ
เนี่ยจะเป็นลาเวนเดอร์
เขามีลาเวนเดอร์ด้วย อ๋อ
จะให้ความรู้สึกผ่อนคลายสดชื่น
ตอนนี้คือแบบ มันก็นุ่มๆแล้วนะคะ ถ้าเอาเปรี้ยวกับหวานนะคะ มีตัวไหนเปรี้ยวและหวาน
จะมีตัวใหม่ค่ะ Love Osmanthus
ตัวนี้น่าจะ
นี่เป็นกลิ่นของ
เป็นออสเมนตัสที่ไม่หืนเนาะ
ใช่ ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เขียว
ใช่กลิ่นจะโล่งๆหน่อย
เออ ตัวนี้หอมค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวใหม่ค่ะเพิ่งเข้ามาจะมีแค่ไซส์ใหญ่
ขอสเปรย์ที่ผิวได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ฝั่งไหนดีคะ
เหลือตรงนี้ <laughs> เหลือตรงมือค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ อ่า หอมค่ะ100 ml เท่าไหร่คะ
4,980 บาทค่ะ100 มิล
4,980 100 มิลนะคะ แล้วถ้าไซส์เล็กคะ
ไซส์เล็ก 2,590 บาทค่ะ เป็นไซส์
30
30 มิลค่ะ
30โอเค ได้ แต่ฝั่งโน้นนี่เข้าไม่ถึงเลยค่ะสักที
อันนั้นกลิ่นค่อนข้างจะหนักนิดนึงค่ะ
ฝั่งนี้จะมีความแปลกอ่ะ คือต้องผ่านการดมน้ำหอมที่ค่อนข้างจะเป็น
อืม
niche perfume มาแล้วเนาะ เป็นแนวที่แบบ
อืมแนวค้นหายาก
เข้าถึงยาก แต่ถ้าชอบก็ชอบไปเลย
ใช่
ก็ค่อนข้างที่จะดมยากนิดนึง
อ๋ออันนี้แบบกลิ่นแบบมีพลัง มีค่าค้นหายาก
อันนี้เป็นยังไงคะ สีแดงแรงฤทธิ์
ลึกลับค่ะ
เลย
ตอนแรก
ตายกันไปข้างนึงเลย
เรากะว่า plan จะมาแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะคะตอนนี้ปาไปชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ละ
อู้
โอ้โห
มันกลิ่ นหญ้า unexpected ตามสมชื่อที่เขาเขียนไว้เลยนะคะ unexpected expected คือแบบอุ้ยเหนือความคาดหวัง
อ๋อโอเค ไปต่อค่ะต้องการไป
ตอนแรกนึกว่าจะมาลิฟ
Diptyque นะคะ ต้องการไป Diptyque จริงๆแล้วเดี๋ยวมาบ้านนี้นะคะพนักงานมาแล้วนะคะ
ไป เออ
คือถ้าจะเริ่มต้นนะคะ แนะนำนี่นะคะ แทมดาว เวียดนาม
ไม้ค่ะไม้เป็นแบบ
เหมือนควันไหม้
ใช่ค่ะ
sandalwood จะนานมากเลยกว่าที่จะทำความหอมนานมาก
ค่ะ เซตตัว
อันนี้ทิ้งไว้ก่อน ดูทรง
โอ้อันนี้เป็น floral แบบดอกไม้กลางคืนเข้มข้นเลยอะค่ะ
ใช่ อันนี้เป็น tuberose อ่ะ
สอง
อันนี้ค่ะ
โอ้
อันนี้คือ Eau Duelle นะคะ
ว้าวอุ้ย
โอ้ย อันนี้แต่นี้เป็น perfume ถ้าขวดสีดำค่ะ
เออวานิลาที่แบบไม่หวานนะคะ
ไม่หวาน ใช่ใช่ใช่ไม่เลี่ยนค่ะ
วานิลาไม่เลี่ยนหรอกค่ะ
ไม่ครีมด้วย
ใช่ใช่ไม่ครีมนี่ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยค่ะว่าวานิลาไม่หวาน
ไม่เหมือนที่อยู่ในขนม ตัวไหนคะ
อันนี้น่าจะดีสุดอะ
Eau Duelle ใช่ไหมคะใช่
ค่ะ
อันนี้น่าจะดีสุด จริง ๆ แล้ว Philosykos
ว้าว
เขาก็จะบอกว่าเหมือนน้องป้าโจมาโลนที่อยู่ข้างหลังนี้นะคะ ก็คือกลิ่น Wood Sage
Wood Sage and Sea Salt
and Sea Salt ถูกต้อง
แสดงว่า
มะพร้าวอ่ะมะพร้าวอ่ะ เป็นมะพร้าวเออคนมาลองกันเยอะใช่หมดแล้ว
คนมาลองกันเยอะค่ะเนี่ย แสดงว่าเป็นกลิ่น popular เลยค่ะนี่โอเคอะเนี่ยเฮ้ย
<laughs> ถ้าชอบ Wood Sage นะก็ไม่พลาดทุกอ่ะชอบกลิ่นไหนมากสุด
เออ เนี่ยอันเนี้ยเบอร์สี่ใช่ไหมคะเบอร์สี่
ใช่ไหม เออใช่นี่เบอร์สี่ วันนี้มีนัดเอาไว้ หนึ่งแบรนด์ บอกว่าจะมีตัวใหม่ล่าสุดมาเป็น limited ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดู Van Cleef ค่ะ คือเป็นแบรนด์โปรดแบรนด์หนึ่งเลยนะ มี citrus ไหมคะกลิ่นไหนที่เป็น
มี citrus ไหม
citrus แนะนำบ้างคะ
มี citrus ครับจะมี citrus จะหนึ่งเลยจะเป็นตัวของเมรี่อมาร่าครับ
ค่ะ
อ่ะให้น้องออยเขา
นี่ชัดเจนแล้วก็
โอ้
โบ
คือมันว้าวเลยอ่ะ
เป็นยังไงเป็นยังไงจริงเหรอ
มันว้าวมากแล้วมันโดนค่ะ
จริงเหรอ ไหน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 
อืม
ไหนให้โบลอง test ดูหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวขออีก
นี่เป็นแรงบันดาลใจจากเจ้าหญิงอโลล่า
เนโรรีแต่โบเคย test แล้วล่ะ
อันไหนคะ
เป็นกลิ่นใหม่ล่าสุด ชื่อ Pêcherie Blanc Pêcherie Blanc ขวดสีขาวค่ะ จริงเป็นยังไงเนาะ เฮ้ย
เออ มันไม่ใช่พาสเซอรี่จ๋าเลยนะ
เฮ้ย
มันจะกลมกล่อม
ความแบบว่าสว่างสะอาด bright
สว่างใช่
หวาน
ให้ความรู้สึกแบบเหมือนขวดเลยอ่ะ ฉีดไปแล้วอ่ะกลิ่นมันเหมือนขวดเลย
Rose Rouge
เฮ้ย มันชอบอ่ะ
มันแบบ
ใช่หวานแบบน่ารักอะค่ะ
มันเป็นกลิ่นกุหลาบที่น่ารัก
ใช่ ใช่ค่ะ
แบบสดใส เหมาะกับวัยรุ่น เหมาะกับวัยอย่างเรา
ได้เลย
อ๋อ เป็นกลิ่นเดียวกันกับฮาราเลนะคะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ใช่ขวดสวยมาก limited มีแค่ seasonal เหรอคะ ขวดนี้
seasonal นี้ครับใช่ช่วงใช่ครับมีน้ำหอมกับ
คะ
Light Candle ครับ
โอ้
ให้คุณโบได้สัมผัส
หอม เหมือนเราสเปรย์น้ำหอมออกมาเลย
อ๋ออันนี้เลย
ใช่ โอเคมาก
เนี่ยคือรักเลยพี่โบซื้อไปให้อ่ะ พอใช้ไปเอ้ากลิ่นคือแบบมันลงตัวจริงๆเลย
น่ารักสวย
มัน
packaging
packaging
เป็นตัว seasonal นะครับ
อ๋อ
ได้น่าเก็บ
ก็เป็นตัวคอลเลคชันพิเศษ
โอเค บอกเลยว่า Amouage เป็นกลิ่นของสุลต่านโอมานนะกษัตริย์โอมานนะคะ เขาก็คือทำมาเป็นตะวันออกกลาง
เออ
ดังนั้นกลิ่นเขาจะชัด
เออเนาะ
ชัดมาก
กลิ่นตะวันออกกลางจริงๆอะค่ะ
ใช่ อย่างที่คุณบอลเคยเล่าให้ฟังว่า เขาแบบเขา present ความหอมถึงได้บ่งบอกว่าเป็นคนร่ำรวย
รวยจริงค่ะกลิ่นรวยเลยอะ
<laughs> จริงเหรอ
เหมือนกลิ่น
กลิ่นรวยเลยเหรอ
นิยามของแบรนด์นี้ก็จะชื่อว่า
Reflection ใช่ไหมคะอ๋อ
The Keep of King
อืม
อืม
อ่ะ
ใช่
อามัวจะทำของขวัญเป็นน้ำหอมให้กับผู้นำประเทศแล้วก็ กษัตริย์ในประเทศต่างๆที่มาเยี่ยมเยือนครับ
โบอ่ะชอบดอกไม้ใช่ไหมคะ ก็จะชอบ Tuberose นี่นะคะ แล้วก็ Blue Blossom Love
Blossom Love
อืม
Lilac เป็นยังไงบ้างคะ
นั่นแหละก็
แต่ว่าถ้าน้องออยเขาจะชอบ Fruity
Fruity Citrus
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ทะเลาะกัน เพราะว่า
ไล่
<laughs> เราจะไม่แย่งน้ำหอมกัน คือจะเป็นคนละทางกันเลย
วันนี้ดูแป้งไหม
โอ้ยแป้งที่หวานอย่างนี้นะแป้งที่นุ่มๆ
แป้งอะค่ะ
แต่อย่างที่บอกอ่ะ เขามีความแบบแน่นในเนื้อกลิ่นมาก
อืม
โอเค ไปจ่ายตังค์ <laughs> วันนี้เราได้หนึ่งนะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อาจจะมีพาไปเที่ยวอีกนะคะ แล้วก็ติดตามกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ